อ้าว สวัสดีนะคะทุกคน คราวนี้ก็มาพบกับเซนฮอยสักกันอีกเช่นเคย คราวนี้ก็อยู่ในเกม Novel Game Project กันอีกแล้วนะคะ คราวนี้ก็จะมาอยู่กันใน part ที่ 3 คราวนี้ข้าเซจะมา เคลียร์เก็บ End เนาะ เมื่อคราวที่แล้ว Good End แน่ มันอันแรกก็ดีเลยเนาะ อุ๊ย มาต่อกันแล้วเราก็ต้องมาหนีผีกันอีกแล้วคาสกิก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อุ๊ย แฮะ มา3 คนแล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่มี save ให้กูอีกเลย เนี่ยสีเหลืองมันอยู่ตรงเนี้ย <laughs> เข้าใจเพิ่งสังเกตอันเนี้ยเนี่ยมันสีเขียวและเนี่ยสีเหลือง แล้วรหัสมันคืออะไรนะ ลืม What เฮ้ ผมนี่ลืมรหัสเลย รหัสอะไรนะ 7 5 4ป่ะ 4แล้วก็5นั่นแหละมันมาแล้ว เท่านั้นแหละ หนีสิครับ อีดอกเด็กดอกอีเด็กดอกอย่าแดกกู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  แล้วเราก็ต้องวิ่งไปอีกห้องนึงนะครับผม มาเด็กดอกเด็กดอกมึงมาเลยมึงมาเลยมึงมาเลยเด็กดอกเด็กดอกมึงมาเลยวิ่งมาสิมาเลยว้าว งามไส้ละ <laughs> ผมจะวิ่งไปแล้ว เจ๋ง โอ้ เกือบไปแล้วไง แล้วก็ตรงนี้ รู้สึกว่าเจอเด็กดอกอีกนี่เนาะ ดู ที่สวิตช์มันมีคันโยกอยู่เราจะใช้ประโยชน์จากเรื่องที่สักอย่างนะมาเป็นคันโยกก่อนนี้ หยิบออกมา มาอีกละ โอเค ได้รับหอกของคุณ ผมเตรียมวิ่งแล้วนะครับ คาเซจะเตรียมวิ่ง จะสับดีไหมสับเลยมึงมาสิมาสิมึงมาสิ มาดิอีดอกเด็กดอกมึงมาสิ อ่ะ ทำไมมันไม่มา อ่ะ ไม่เป็นอย่างนั้นอ่ะ มาละ เอ้ยออกไป ไปแล้วโว้ย ยังจะตามมาอีก เฮ้ยหนีไปทางไหนวะ เอากูหนีไปอีกห้องนึงก็ได้วะ อย่า อย่าเข้ามา อะ นี่มันประตูอะไรกันอะใหญ่จัง มาจบไปจากที่นี่ก็ได้นะงั้นฉันขอลองเปิดก่อนแล้วกันนะห่างๆไว้แล้วกัน มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จ้ะ ไป เฮ้ยแล้วต้องมาเจอกันอีกอะย่อ ตอนแรก เดี๋ยวห้องนี้ยังไม่ได้ไปเอาใบเลยนี่หว่า ปั๊บ ช่างมัน แม่ สวัสดีครับเด็กดอก เหมือนจะใช้ใส่รหัสนะมีเข้ามาอยู่ตรงนั้นด้วย ครับ0 2 4ครับ ได้ถูกแล้วแฮะ เสียงอะไรหล่นอะ อ๋อ กุญแจแล้วก็มีเด็กดอกวิ่งมา เตรียมปั๊บ ผมนี่วิ่งเลย วิ่งสิครับอยู่รอทำไมให้มันแดก อ้าว ทำไมโดนบ่อยจังจะวิ่งเร็วไปไหนอ่ะดูอีเด็กดอก เด็กดอกเด็กดอกเด็กดอกออกไปเด็กดอกออกไป โอ้ ฉันวันนี้นะเอ้าระวังอ่ะฮะ นั่นนี่ ลิลลี่ทำไมถึง อะอึ ซัดซัดรัวๆเอ้า เอ้า เราจะต่อจากคราวที่แล้วเราจะจุดจุด ฉันควรจะจุดจุดจุด โอเค แล้วก็เราก็จะบอกให้ไปดูนะ ใจเย็นเอาใจเย็น นี่ เพลงอย่าเล้าเพลงอย่าเล้าอารมณ์ไม่เป็นไรเอาไม่เป็นไรไม่ใช่ความผิดของแอลหรอกนะ เรารีบไปกันเถอะ แล้วเราก็ต้องฉันจะ เอาไปดูนี่ก่อนสิ ไม่ได้นะเอา ไปเอานะเพื่อนเอานะ อย่างน้อยก็ให้เอาได้เห็นเพื่อนเป็นคนสุดท้ายนะเคน แต่ เป็นได้โปรด โดนฆ่าแน่นอนเดส นี่ นั่นไงกูโดนฆ่า เอาเพื่อนรักเรามาตายด้วยกันเถอะนะ <laughs> เออ จ้ะ เอาไม่ โอเค แน่จบไปกับอีกเอ็นหนึ่งเอ็นอะไรเอ่ย อูอีอูอี เพลงอย่าเล้าลูกเพลงอย่าเล้าเขาใส่กลัว <laughs> ขนลุกนะเนี่ยตอนเด็กดอกมาเนี่ย แม่ ดีนะนี่มันแบบโดนเด็กดอกเขมือบแล้วแบบเรายังต่อสู้ได้เว้ย <laughs> ไม่งั้นสงสัยได้เล่นใหม่หลายรอบได้เลย แม่ <laughs> รู้สึก ดีมากเลยค่ะ แฮะ ขอบคุณสำหรับเกมนี้ Bad End ยาฮู กับผม เราได้ Bad End แล้วนะจ๊ะ มาต่อ ไฟก็ยังคงบักเหมือนเดิมนะเธอ ตุ้ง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  7 5 4 5โอเค และเด็กดอกก็มา อย่ามา เด็กดอกมาอีกแล้ว อย่าตามกูลงมา เด็กดอกเชี่ย อยู่ไปใกล้ๆไปใกล้ๆอย่ามาอยู่กับฉันไอ้สัส โอ้โหโอ้โหมึงเล่นอย่างนี้เหรอเอาดิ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 มาดิสัตว์มา วิ่ง ใครจะอยู่วะกูไปทางนี้เลยแล้วกัน ประตูเลยกันน่ะ ใหญ่จังน่าจะพาเราไปที่ก็ได้นะ งั้นฉันขอลองเปิดอยู่ห่างๆแล้วกันไหมนะ พูดอาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่พอเสร็จก็พูดว่าดูเหมือนว่าจะล็อกฮะ สงสัยแล้วต้องไปหากุญแจมาก่อนละมั้ง ไป แล้วพอเราปลดเสร็จเราก็ต้องวิ่งหนีเด็กดองนะครับ ตอนแรกไม่มีอุโมงค์นี้นี่นะ นั่นสิเดี๋ยวลองเข้าไปกันเถอะ อ่าฮะ มันจะใส่รหัสนะ0 2 4ได้กุญแจแล้วเสียงอะไรนะกุญแจนี่มันประตูได้รับกุญแจทางออกแล้วรีบไปเถอะนี่มาแล้ว กูวิ่งสิครับ กูอยู่ทำไมให้โดนแดก ไปแล้ว เฮ้ยวิ่งเร็วจังเด็กดอกยักษ์ ทุกคนฉันว่าต้องมาทางออกแน่เลยเอ้าระวัง แล้วคราวนี้เราก็จะห้ามนะจ๊ะ อ่ะฮะ โลโลโลซัดโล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 เอ้า อ่ะฮะ ฉันควรจะเคนห้ามฆ่าลิลลี่นะ แต่ลิลลี่จะฆ่าเธอนะ ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ แต่ ชิบหายแล้วแฟนกูตาย อ้าฮะตอนนี้มีดอยู่ในมือฉันแล้วนะ ทรัง เคลนตาย รักกันมากใช่ไหมงั้นก็ตายตามกันไปเลย ไม่นะลิลลี่อย่านะ แกก็อีกคนรักกันมากใช่ไหมงั้นลงนรกไปด้วยกันทั้งคู่นี่แหละ ไม่ จะ อ้าวกู กดไม่ทันไม่ ผมนิ่งเสียจุยเลย ตอนนี้คาเซตเริ่มเล่นก็ไม่ค่อยอะไรแล้วเนาะ แม่ไม่เหมือน part แรกคุณนี่กรี๊ดอย่างเดียวเลย ไม่กล้าไปไหนเลยครับผม แค่เห็นเลือดก็สยองแล้ว 7 5 4 5 วิ่งหนีสิครับ มา มาสิ วิ่งแล้ว มาสิฉันรู้ทางเธอแล้วเธอมาเลยอีกตัวหนึ่งมาเลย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 อ้าวโง่ติดอ้าวอ้าวโง่ติดอ้าวอีกตัวไม่ได้โง่นี่หว่าเฮ้ยหนีสิครับผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจจะว่า เอาอีกแล้ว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  วิ่ง เฮ้ย ผมนี่ไปทางนี้เลย แหก งอย ให้ตายสิ เลยเยอะจังมันน่ะฉันขอไปแล้วกันแล้วนะเดี๋ยว ล็อกแค่ อ่ะฮะ เด็กดอกมีกี่ตัวกันแน่เนี่ย โคตรเดือ เข้าไปเถอะเข้าไปเข้าไป เย้ แล้วก็ใส่รหัสต้องกระเด้งต้องเด้ง024มาแล้ว แล้วเราก็จะโดนเด็กดอกไล่กันอีกรอบนะครับ ผมรู้สึกว่า แม่ มาอีกแล้ว หนีสิครับ อยู่รอให้แดกทำไม วิ่งอย่าวิ่งไวนักสิเด็กดอก แม่ ผมนี่กลัวเลยทีเดียว เมื่อกี้ตายโทษทีครับผม มานี่ เตรียมกดโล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 โอเค อันนี้เราก็จะห้าม แล้วเขาก็จะตายอีกรอบนะครับ เป็นห้ามฆ่าลิลลี่นะ แต่ถ้าลิลลี่จะฆ่าเธอนะ ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ แต่ว่า ช่วย ตอนนี้ไม่อยู่ในมือฉันแล้วล่ะ กรี๊ดแป๊บ กรี๊ด แล้วกันว่าฉันก็ตายไปก่อนเลย ไม่นะลิลลี่อย่านะ แกก็รักกันบ้างใช่ไหมงั้นลงมาต้องไปด้วยกันทั้งคู่นี่แหละ ไม่ ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ ทำไมฉันต้องทำด้วยล่ะนางเพื่อนทรยศ ทำอย่างว่าเราไปแย่งแฟนเธอมา ไม่เข้าใจฉันไปทำอะไรให้ คนจะตายไม่มีสิทธิ์ขอคำตอบหรอกนะ มึงต้องการอะไรจากกูฉันจะ มึงไม่ใช่เพื่อนกูแล้วกูฆ่ามึงเลย ถ้างั้นฉันก็จะสู้ อย่างเธอน่ะเหรอจะมาสู้ฉันได้มันเร็วไปแล้วจ้ะ อย่านะเอลเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ ลิลลี่เพื่อนของฉันอะไม่ใช่คนอย่างเธอ เธอฆ่าคนรักของฉันไปเธอพยายามจะฆ่าฉันเธอเดี๋ยวไม่ใช่เพื่อนของฉันแล้วใช่ ถ้าเซมีเพื่อนฆ่าคนรักแล้วจะฆ่าเซ ไม่เลี้ยงค่ะกูฆ่าเลย แม่ เวนไม่เป็นไรนะ ไม่เห็นแล้วน่ะ จมกองเลือดแล้วนะคะเธอ เขาตายแล้วค่ะเวนฉันรักนายนะ แทนที่มึงจะแบกไปด้วยกันล่ะถุย แม่ คราวนี้จะเป็นการจบแบบไหนเอ่ยคราวที่แล้วตอนแรก good end ต่อมา bad end คราวนี้จะเป็นน่าจะ normal ปะไม่รู้ แม่ แล้วก็ต้องมาเลือกอีกอันนึงก็คือหนีเนาะ แม่ เจ็ดก็ไม่อยู่นะว่านี้จะเป็น end ไหน วันนี้โชคดีนะเนี่ยทั้งบ้านก็เสียไม่อยู่อะยิ่งเลยเล่นได้สบายใจหน่อย อุ๊ย normal end เห็นไหม normal end นะครับผมคราวนี้ แล้วก็อีกรอบนึงเราจะเลือกเป็นคำว่าหนีนะ เฮ้ยอย่ามืดบ่อยกลัว <laughs> ถ้าเสร็จก็เล่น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 มันก็แบบรหัสมันรู้แล้วมันก็คงไม่น่ากลัวอะไรมากเนาะอ้าวกำ ใช่ไหมล่ะ จ้ามา มา มา มาครับ มาเลยเด็กดอกเรามาปะทะกัน เฮ้ย อย่าแหลกแซ่ อย่าแดกกูอย่าแดกกูเฮ้ยอย่าแหลกได้ไหมอ่ะ อย่าแหลกจิอย่าแหลกจิอย่าแหลกจิ Come on แบแบมาเลยมาเลยมาเลยยาฮูอ้าวชิบหายละอ้าวติดอีกแล้ว ผมนี่ทางนี้เลย เฮ้มาอีกรอบหนึ่ง เท่านี้เราก็จะทำได้ครบทุกคำตอบแล้วเนาะ นี่มันประตูเล็กขนาดใหญ่จังเราจะพาเราไปจากที่ก็ได้นะ ฉันขอลองเปิดแล้วกันอยู่ห่างกันไว้ล่ะ ล็อกล็อกดูเหมือนจะล็อกฮะ สงสัยเราต้องไปหากุญแจก่อนละมั้ง ใช่ ประมาณนั้น แล้วเราก็ต้องวิ่งหนีเด็กดอกอีกรอบ เด็กดอก <laughs> ก็ไม่รู้สินะ ไปเถอะแม่ เราก็จะมาเก็บกันทุกเอ็นเก็บ 0 2 4 2 2 4แต่คาเซก็ไม่เข้าใจวิธีการไขอยู่ดีนะ แม่ สวัสดีค่ะเด็กดอก เราเจอกันอีกแล้วนะคะ เด็กดอกคะ เราเจอกันอีกแล้วนะคะ เด็กดอกคะสวัสดีค่ะ เอาเด็กดอกเป็นไรคะทำไมไม่วิ่งตามมาคะ เด็กดอกเป็นไรคะ บักเหรอคะ เด็กดอกคะ เด็กดอกบักเหรอคะ <laughs> ทุกคนชอบต้องไปลงหนังแน่เลย เอาระวัง อ่าฮะ อะไรนี่ไม่มาจุงเลย ขอบคุณครับ แต่คือเขาใจไม่เข้าใจนะว่าทำไม เอ้า ตึงตึง แล้วก็ ห้ามเข้าลิลลี่นะ แต่ แล้วก็ข้ามไป ตอนนี้อยู่ในมีดฉันแล้ว <laughs> เควนที่รักจ๋า ลาก่อย เควนที่รักลาก่อยนะเธอ แล้วกันมาฉันไม่นี่ก็ตายกันไปก่อนเลย ไม่ได้ลิลลี่นะ แกรักกันมาฉันมันลงมาสักคู่แล้ว ใครจะลงนะลงไปพร้อมกับแกล่ะ ไม่ได้เรื่องทำแบบ น้องเพื่อนทรยศ ฉันทำอะไรให้ แล้วก็อันนี้เราก็เลือกที่จะหนีนะ งั้นฉันก็จะสู้ อย่างเธอเราจะมาสู้ฉันได้เร็วไปแล้วจ้ะ จ้ะ อย่าเข้ามาชนนะลิลลี่ แหม เธอคิดเหรอว่าคนอย่างเธอจะทำฉันลง ทำลงสิ เพราะตอนนี้น่ะเธอไม่ใช่เพื่อนฉันแล้ว ไหนเนี่ยหลังบ้านนี่ ฉันบอกว่าอย่าเข้ามายังไงเล่า ชั่ว เสียงกรีดร้อง ช่างหัวโยนกรีด แป๊บ ฮะ อร่อยอ่ะ มันคืออร่อยอ่ะ โอ้ ตัดแขนแล้วเธอ ดังมาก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 แกทำอะไรของแก ฉันเตือนแล้วนะว่าอย่าเข้ามา กี้ แล้วเราก็วิ่งกันไปยังโดยสายฟ้าแลบจับเต แม่ ดูซิคราวนี้เราจะได้เอ็นอะไรกันเอ่ย อ้าว มีเนื้อเรื่องให้อีกเว้ย คราวนี้เราอยู่ในห้องเรียนกันนะคะ นักเรียนทุกคนขา เอานักเรียนนั่งที่ มากันได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเห็นมันก็สวยไหมอะ สงสัยแม่งค่ะ กลับมาแก้แค้นเราชัวร์ป้าบแน่นอนค่ะ เอาล่ะ วันนี้มีนักเรียนใหม่มานะทุกคน เธอเข้ามาได้ หลังคำพูดนั้น เด็กสาวผมสีเหลืองที่มัดปลายไว้เพียงด้านเดียว ก็เดินเข้ามา เธอแขนขาดและยืนแจกรอยยิ้มให้ทุกคนในห้องเรียนหน้าชั้นเรียน พร้อมกับความประหลาดใจอย่างยิ่งของหญิงผมสีดำ จุดๆ ลิลลี่ สวัสดีค่ะ ฉันลิลลี่นะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะทุกคน เอาล่ะ ทีนี้ก็รู้จักเพื่อนใหม่กันแล้ว ฝากดูแลเพื่อนกันด้วยนะเธอ เธอนั่งตรงนั้นแล้วกันนะ เจอกันอีกแล้วนะแอล จบแบบนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเธอ คราวนี้จะได้ N อะไร เราได้ 3N ไปแล้ว แต่คาเซบอกมี 3N อ้าว ความจริงมี 4N เหรอ เอ๊ะ งงแป๊บ ถ้าอันนี้เป็น N อะไรอะ ไหนดูจิ จะได้ N อะไรเอ่ย แล้วจะได้ N อะไรเหรอ นะ ตึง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  โอ้โห เพลงอย่าเล้าสิ อย่าเล้า แม่ น่ากลัวเชียร์ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูกัน นะ คาเซจะรู้สึกเป็นเกียรติมาก เกมนี้ก็ ตอนที่คาเซลงไปเมื่อ อ่ะ Bad End อ้าว อันนี้ก็ Bad End เหมือนกันเหรอ โอเคจ้ะ ก็คือไม่ว่าใครตายแล้วเราฆ่าลิลลี่ ก็ Bad End เอ้ย ไม่ใช่นั้น Normal End โอ้ คาเซลืมแล้ว โอ้ ช่างมันเถอะ ก็ ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะที่ติดตามดูกันจนถึงเกมจบ คาเซรู้สึกปลื้มใจมากเลยที่ เล่นเกมนี้จบลงได้ เพราะมันน่ากลัวมากสำหรับคาเซนะ <laughs> มันก็ไม่ค่อยถูกเกมนี้เท่าไหร่อ่ะ แต่ว่า คือคาเซชอบ ถึงแม้ว่ามันจะ เปิดๆงงๆบ้างอะสำหรับคาเซนะ เพราะคาเซเป็นพวกไม่ค่อยเข้าใจอะไรกันสักเท่าไหร่ แต่ก็จะพยายามสรรหาเกม อะไรพวกแบบนี้มาเล่นแล้วกันนะ คาเซความจริงก็ เกมแนวนี้ก็ไม่ค่อยได้แตะเท่าไหร่เนาะ ก็เดี๋ยวก็ต้องไปไฟไนท์อีกยังไม่ได้ลงสักทีเลยอะ <laughs> นะ แต่ยังไงก็ถ้าหากทุกคนสนใจที่จะเล่นเกมนี้กันก็ โหลดกันได้เลยคาเซก็จะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะ แล้วก็ให้กำลังใจกับผู้สร้างด้วยนะคะ เพราะว่าอยากให้เขาสร้างมาเยอะๆอีก แบบ เป็นเกมที่สนุกนะสำหรับคาเซแต่สำหรับคนอื่นคาเซไม่รู้ เย้ แล้วคาเซก็เพิ่งจะรู้มาอย่างหนึ่งว่า เกมนี้มีพี่คนนึงเขาแคสลงก่อนลงก่อนคาเซ1วัน รู้สึกเสียใจมาก <laughs> นึกว่าจะไม่มีคนเอามาลง และเราก็งงอยู่กับรหัสตั้งนานเนาะ แม่ แต่ก็นะคาเซก็ รู้สึกดีใจที่เล่นจบแล้ว ก็ขอบคุณ สำหรับ เกมนี้นะคะผู้สร้าง แล้วก็ถ้าใครดูก็ถ้าชอบกันอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะคะ ไปละ บ๊ายบาย
一人寂しくいるこの寒い夜に思うのはただ一つ、あなたのことだけ。さよならするにはまだ心が痛すぎるから、会いたい気持ちを抑えて眠りにつく。